จาก อี พี ที่แล้วที่ผมโดนผู้รับเหมาโกงไป มันทำให้ผมเจ็บใจมาก แล้วผมก็บอกว่าแค่เปิดเพจมันไม่พอใช่ไหมครับ วันนี้ผมจะมาเฉลยครับว่าผมทำอะไรเพื่อแก้ปัญหานี้อย่างจริงจัง คือผมได้ตัดสินใจพัฒนาระบบที่ชื่อว่าทำบ้าน ดอท ซี โอ ขึ้นมา ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มที่ตั้งใจจะแก้ปัญหาการโกงในงานก่อสร้างโดยเฉพาะเลยครับ ผมอยากช่วยคนที่เก็บเงินมาทั้งชีวิตเพื่อสร้างบ้านในฝันของตัวเอง ไม่ต้องเจอกับฝันร้ายเพราะผู้รับเหมาแย่ๆ ถ้าจะให้มองง่ายๆนะทำบ้าน ดอท ซี โอ ก็คือ Tinder สำหรับงานก่อสร้างเนี่ยแหละครับ คือเรา matching เจ้าของบ้านกับวิศวกรและสถาปนิก Interior Designer ที่เราคัดมาแล้ว เพื่อให้มาช่วยดูแลเจ้าของบ้านตั้งแต่การออกแบบไปจนถึงคุมงานผู้รับเหมาอีกทีหนึ่งคือแม้แต่ผู้รับเหมาที่ผ่านการคัดเลือกแล้วนะ ประวัติจะดีแค่ไหนก็ตาม อดีตก็ไม่สามารถการันตีอนาคตได้ เราก็เลยมีบริการคุมงานผู้รับเหมาโดยวิศวกรเพื่อแก้ปัญหาอย่างครอบคลุมเลยครับแล้วด้วยความตั้งใจที่จะแก้ปัญหานี้ทำบ้าน ดอท ซี โอ ได้รับการสนับสนุนจากหลายหน่วยงานทั้งเอกชนแล้วก็รัฐบาล เช่นสำนักนวัตกรรมแห่งชาติเพื่อให้ตั้มได้พัฒนาระบบทำบ้าน ดอท ซี โอ อย่างต่อเนื่องจนตอนนี้เรามีผู้สนใจใช้บริการเกือบ สองพัน ราย มูลค่าโครงการรวมเกือบ หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านบาท สุดท้ายแล้วนะครับ ถ้าคุณกำลังจะทำบ้านต่อเติมบ้าน รีโนเวทบ้านหรือ built in ไม่อยากโดนผู้รับเหมาโกงแบบที่ตั้มเคยเจอ อยากให้ทุกคนนึกถึงทำบ้าน ดอท ซี โอ นะครับ เพราะเราจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีของการทำบ้านของคุณ เพื่อให้บ้านในฝันของคุณเป็นจริง และไม่กลายเป็นบ้านในฝันร้าย